สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในวิดีโอตัวนี้ผมจะบันทึกไว้ล่วงหน้านะครับ พอดีไปต่างจังหวัดคิดว่าบันทึกไว้ดีกว่า เผื่อมีเหตุให้ผมเนี่ยไม่สามารถไลฟ์สดได้นะเออด้วยเหตุจำเป็นบางอย่างช่วงกลางคืนก็เพื่อนๆก็เดากันเองนะครับผม มานะครับวันนี้เองเนี่ยผมก็จะมาแนะนำแล้วก็ชวนคุยโน้ตบุ๊กสาย Commercial อีกแล้วนะครับ สาย Business สายแบบใช้งานระดับองค์กรหรือว่า Enterprise กับในส่วนของซีรีส์ TravelMate จากแบรนด์ Acer จะว่ากันไปแล้วเนี่ยแบรนด์ TravelMate เนี่ยก็ถือว่าทำตลาดในไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วนะ ผมเองเนี่ยตั้งแต่เรียกว่าเข้ามาชีวิตผมเนี่ยเข้ามาสนใจในเรื่องของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ก็รู้จักกับซีรีส์ TravelMate มาเป็นอย่างดีนะเออแล้วก็เขาเองก็มีการต่อยอดแล้วก็พัฒนามาโดยตลอดนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทาง Acer เหมือนจะเน้นขายกลุ่ม บี ทู บี ซะเยอะนะครับ บี ทู บี ก็คือ Business to Business นะครับ ไม่ใช่ บี ทู บี อย่างอื่นนะ แล้วก็เรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเป็นของดีเลยอีกหนึ่งแบรนด์ แต่อาจจะมีการนำเสนอในส่วนของตัว Consumer เนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อย อันนี้ในมุมผมนะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยที่ทาง Acer เนี่ยเขามีช็อปของเขาเองแล้วเนี่ยก็เรียกว่ามีการอัปเดตนะครับมาโดยตลอดเลย แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง category แล้วกันในส่วนของโน้ตบุ๊กสายทำงานแบบจริงๆจังๆที่สามารถนำเป็นตัวเลือกได้ เพราะว่าสเปคดี ฟีเจอร์ได้นะครับ แล้วก็ได้เรื่องของอ่าราคาผมว่าราคาดีนะเออราคาดีนะครับ มามาดูหน้าจอกันเลยดีกว่า ผมแชร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาชวนคุยตัว Acer TravelMate P สี่ อ่าตัวนี้ก็แน่นอนเป็นรุ่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ได้หน้าจอเป็น สิบหก นิ้ว แล้วก็ Form Factor ใหม่นะครับ แบบ Full เอช ดี Plus สัดส่วนเป็น สิบหกต่อสิบ ที่ความละเอียดเรียกว่าเหมาะสมกับการทำงานแหละ แล้วก็หน้าจอก็เป็น ไอ พี เอส นะครับ คาดว่าเป็นเกรดสูง ยังต่ำก็คือว่าเป็น เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวสเปคเองเนี่ยมีให้เลือกทั้งตัว Intel Core ไอ เจ็ดสิบสอง พี หรือว่าตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า หกพัน ยู แบบ Pro ด้วยนะครับ แบบ Pro เองก็จะมีพวกชุดคำสั่งพิเศษ หรือว่ามีเรียกว่า เน้นใช้งานในองค์กรเป็นหลักด้วยกัน แน่นอนมีความลื่นไหลจากตัวสเปค ซี พี ยู เบอร์ใหม่นะครับ ได้การ์ดจอเป็น on chip ทั้ง Iris เอ็กซ์ อี Graphics ที่เป็น Intel แล้วก็ตัว Radeon หกหกศูนย์ เอ็ม ที่เป็นตัว Ryzen ห้า นะครับ ได้แรม สิบหก กิก on chip on board สิ มาพร้อมใช้งานเลย ถ้าเป็นตัว Core i ก็จะเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ แต่ถ้าเป็นตัว Ryzen ก็จะเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ตาม Form Factor ของเขา ได้ตัว Storage เป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี นะครับ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ไปเลย น้ำหนักผมชอบมาก หนึ่งจุดหกแปด กิโลกรัม เบามาก และ วัสดุของเขาเองนะครับ เป็น แมกนีเซียมอลลอย คือผมว่าด้วยตัวสเปคนะครับ ผมว่าโอเคแล้ว ทำงานลื่นแน่ๆ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นแมกนีเซียมอลลอย หน้าจอ สิบหก นิ้ว เบา ราคาเนี่ยนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฮ้ย ผมว่าราคาดีนะ สำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กจอใหญ่ทำงานเนี่ย แล้วเบาด้วย แบตนานสูงสุด ตามที่เขาเคลมไว้นะครับ ก็คือ สิบสาม ชั่วโมง เฮ้ย ถือว่าความเจ๋ง ถือว่า ผมว่าน่าซื้อนะครับ สำหรับคนทำงานไม่เล่นเกมนะ บอกก่อน แล้วก็เผื่อว่าใครทำงานในองค์กร อาจจะเป็นแอดมิน อ่า เป็นคนที่ต้องจัดซื้อในส่วนตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปเนี่ยไปใช้งานในองค์กรก็ได้ หรือว่าจะซื้อใช้งานเอง ก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูแต่ละฟีเจอร์กันเลยดีกว่านะครับ เขาก็บอกว่ามันเป็นตัว Acer TravelMate P สี่ ถ้าเป็นรหัสเนี่ยมันจะเป็น พี สี่หนึ่งหก อ่า แล้วก็ถ้าเป็นตัวสเปคนะครับ ของทาง Intel เนี่ยมันจะชื่อว่า พี สี่หนึ่งหก ห้าหนึ่ง ส่วนขีดห้าสอง เจ คิว เนี่ยก็จะเป็นผ่านของตัวสเปคอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็น Form Factor นะครับของทาง เอ เอ็ม ดี จะเป็น พี สี่หนึ่งหก สี่หนึ่ง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ กลับไปที่หน้าหลักก่อน ซึ่งก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีให้เลือกทั้งตัว Sizing สิบหก นิ้ว แล้วก็ สิบสี่ นิ้ว แต่วันนี้ผมนำผมเลือกแล้วกันที่จะนำเสนอตัว สิบหก นิ้วมามากกว่านะครับผม เพราะว่าส่วนตัวผมชอบจอ สิบหก มากกว่าด้วย เออ แล้วก็เมื่อเทียบกับน้ำหนักผมว่าพกเถอะ หนึ่งจุดหกแปด กิโลกรัม แต่ว่าได้จอใหญ่ ถ้าเป็นจอ สิบสี่ นิ้วเนี่ย น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม ก็ถือว่าเบามากอยู่ดีนะครับ เบามากเลยอะ ได้ Core i หรือว่า เอ เอ็ม ดี Ryzen Pro รุ่นล่าสุดนะครับ ออกแบบมาเพื่อสำหรับใช้งานธุรกิจ ผมว่าก็เป็นในกลุ่มขององค์กรจะเป็นระดับ Enterprise ขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นแบบ เอส เอ็ม บี เอส เอ็ม อี ก็ได้ เออ ตามบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ต้องการคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าให้ประสบการณ์ใช้งานที่ดีกว่าโน้ตบุ๊กกลุ่ม คอน sumer ทั่วๆไป ดีกว่าพวก Aspire เป็นต้น ในเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าความทนทานนะครับ หน้าจอนะครับ ตามที่บอกไปแล้วว่ามีทั้งตัว สิบสี่ แล้วก็ สิบหก นิ้ว แล้วว่าจะเป็น อ่ะ ผมขยายดีกว่า เห็นไหม ถ้าผู้หญิงน่าถือ สิบสี่ ป่ะ ผู้ชายถือ สิบหก ผมว่ามัน มันก็เป็นขนาดที่พกพาได้แหละ โดยมิติของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวดีไซน์เองก็ต้องบอกเลยว่ามีความเรียบ มีด้านหลังเนี่ยมีแค่เพจโลหะ Acer แค่นี้ แต่ก็ถือว่าเป็นสไตล์มาตรฐานของทาง Acer TravelMate ของเขา ซึ่งถ้าจะว่ากันตาม ตามจริงแล้วเนี่ย TravelMate เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นอีกหลายๆ ซีรีส์นะครับ มีทั้งตัว ทู in วัน ก็มี ตัวแล็ปท็อปปกติก็มี ตัวกลางตัวล่างตัวบน ซึ่งถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะนำ Acer TravelMate เนี่ยมาเล่าเรื่อยๆแล้วกันเพื่อเรียกว่าให้ข้อมูลกับเพื่อนๆในการเลือกซื้อ หรือว่าไม่ซื้อก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เป็นความรู้ไว้ เออ เพราะว่าถ้าให้เทียบถึงตัว Acer TravelMate อะ ถ้า ถ้าคนอาจจะนึกไม่ออก เอ๊ะ มัน มัน ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น แบรนด์อื่นมันจะประมาณไหนนะครับ อ่า Lenovo Think ThinkPad นะครับ ASUS เอ่อ ExpertBook Dell ก็พวกประมาณ Vostro หรือว่า Latitude Latitude แล้วกันนะครับ ยี่ห้ออื่น อ่า ถ้าเป็น เอ็ม เอส ไอ ก็เป็น Summit ถ้าเป็น เอ่อ เอช พี ก็จะเป็นพวก ProBook EliteBook อะไรประมาณนั้นนะ ก็เรียกว่าจริงๆแล้ว โน้ตบุ๊กทุกๆแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีในกลุ่มของ บี ทู บี แหละ หรือว่ากลุ่มที่เป็น Commercial Enterprise ของเขาให้เลือกซื้อสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ แน่นอนตัวสเปคผมย้ำไปแล้ว ก็คือคิดว่าอนาคตก็จะมี Core ไอ เจ็ด หรือว่าตัว Ryzen เจ็ด Pro เนี่ยมาให้เลือกซื้อ อย่างตัว Core ไอ เจ็ด เองเนี่ยก็เรียกว่าก็จะมีเรื่องของรุ่นที่เป็นตัว vPro ด้วยแพลตฟอร์ม vPro ซึ่งก็จะมีเรียกว่าความสามารถพิเศษ หรือว่าฟีเจอร์พิเศษในการในการใช้งาน อย่างเช่น Remote Desktop เข้ามา หรือว่าความปลอดภัยขั้นสูงในการเข้ารหัสต่างๆนะครับ เพื่อเพื่อการใช้งานในองค์กรเป็นหลัก แล้วก็มีสเปคที่ผมว่าคือจบเลย สเปคขายไทยนะครับ แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูทีหนึ่ง แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ตามที่เขาเคลมเอาไว้นะครับ สูงสุดถึง สิบสาม ชั่วโมงด้วยกัน ผมถือว่าใช้งานจริงๆก็อาจจะไม่ถึงนะ แต่ก็ถือว่าน่าจะนานประมาณ สิบ ชั่วโมงบวกลบได้ นี่คือ sizing ที่เขาเทียบว่าหน้าจอ สิบสี่ นะครับ กับหน้าจอ สิบหก เออ แล้วก็เห็นว่าขอบหน้าจอด้านบนเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวกล้องเว็บแคมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัวชัตเตอร์เลื่อนปิดเปิดได้ด้วย แต่กล้องเว็บแคมเองก็ต้องบอกว่าผมดูสเปคมานะ มันเป็นแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ยังไม่ใช่ Full เอช ดี มีเรื่องของตัวการ์ดพิเศษด้านหน้าเห็นไหม ถ้าเป็นตัว สิบสี่ นิ้วเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้า แต่ถ้าเป็นตัว สิบหก จะอยู่ด้านข้างนะครับ เออ เอส ซี เนี่ยก็คือน่าจะเป็น Security Card นะครับ หมายความว่าบางการทำงานอย่างเช่นเราถึงแม้ว่าเราจะใช้งานที่บ้าน เราเองเนี่ยต้องมีแบบพนักงานในการสอดบัตรเข้าไปเพื่อเข้าถึงข้อมูลบางอย่าง แล้วก็เป็นการยืนยันตัวตนด้วย อย่างเช่นถ้าใครบางคนเป็นระดับแบบเรียกว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยเป็นแบบ senior junior เนี่ยเข้างานใช้งานไม่ได้ ก็ต้องใส่บัตรเข้าไปก่อน เพื่อเข้าถึงข้อมูลบางอย่างที่อาจจะมีความลับ หรือว่ามีความปลอดภัยขั้นสูง มีผลต่อบริษัทของเราแล้วกัน ฉะนั้นแล้วการที่เราเนี่ยจะใช้งานข้อมูลบางอย่าง เข้าถึงบางอย่างนะครับ ต้องมีเรียกว่าไม่ใช่แค่การกรอก password หรือว่าการสแกนนิ้วสแกนหน้าเท่านั้นนะครับ จะมีเอ่อเรื่องของความปลอดภัยระดับฮาร์ดแวร์ด้วย คือต้องมีการ์ด ซึ่งผมเองก็ถ้าโน้ตบุ๊กเครื่องไหนไม่มี ผมเคยเจอน้องที่เคยใช้เนี่ย ใช้งานในองค์กรนะครับ ญี่ปุ่นแล้วกัน เหมือนมันจะเป็น port มันจะเป็นเหมือนกับเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันแหละ ทางคนที่ใช้งานแบบทำงานแบบองค์กรไปแล้ว มันต้องต่อเป็น ยู เอส บี ก่อน แล้วก็ไว้เพื่อเสียบบัตร Security Card เนี่ยเข้าไปอีกทีหนึ่ง แต่ตัวนี้ไม่ต้อง เพราะว่ามันมีในตัวอยู่แล้ว เออ แล้วก็อีกนิดนึงกล้องด้านบนเนี่ย เหมือนจะมีเวอร์ชันที่เป็นรุ่น ไอ อาร์ Camera ด้วยนะครับ ไว้สแกนหน้า เออ มีความปลอดภัยนะครับที่แบบมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Security Core นะครับ ระดับ Firmware หรือว่าตัว BIOS เป็นต้นนะ มี ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ อีกนะครับ มีเครื่อง อ่า มีปุ่ม power เป็นสแกนนิ้ว มีกล้อง ไอ อาร์ เพื่อใช้งาน Windows Hello เรียกว่าความปลอดภัยเนี่ยจะมีหลายระดับหลายขั้นเลยเพื่อเข้าใช้งาน ก็ตรงนี้แหละถือว่ามันจะมี detail นะครับที่มากกว่าพวกโน้ตบุ๊ก consumer ปกติ ซึ่งองค์กรต้องใช้งานจริงๆ จำเป็นต้องใช้งาน ฉะนั้นแล้วเขาเลยเลือกที่จะแบบต้องมีนะครับ แบ่งอีกเป็นหนึ่งกลุ่ม category ของเขา เรื่องของการใช้งานวิดีโอคอลก็เรียกว่าเลี่ยงไม่ได้เนาะมันมันเลี่ยงยังไงล่ะนะครับ ก็ต้องประชุมออนไลน์กันอย่างนี้ มี เอ ไอ นะครับ ลดเสียอ่าลดเสียงรบกวน หรือว่าปรับภาพให้คมชัดยิ่งขึ้น เป็นต้น เออผมก็คาดว่าก็น่าจะดีตามมาตรฐานนะแต่ก็เป็นกล้องตามสเปคนะเป็น เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วก็ตัวไมโครโฟนเป็นแบบคู่ ไม่ใช่แบบ สาม ตัวหรือว่า สี่ ตัวแต่อย่างใดนะครับ เข้าใจว่าน่าจะใช้ เอ ไอ ในการแก้ไขซะมากกว่า แล้วก็นี่คือ Layout นะครับ จะเห็นว่า สิบสี่ กับ สิบหก เนี่ยแน่นอนไม่ใช่แค่จอใหญ่ขึ้น แต่ว่าจอ สิบหก เนี่ยจะมีเรื่องของ numpad เนี่ยมาให้ใช้งานด้วย ส่วนตัว Touchpad เองก็ถือว่าขนาดใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่มากๆเลย ก็ตอบโจทย์แหละสำหรับคนที่ทำงานแบบไม่ต้องพกเมาส์นะครับ ก็คือจับเปิดฝาปุ๊บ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 ใช้งานได้เลย เออฉะนั้นแล้วเรื่องของตัวคีย์บอร์ด หรือว่าตัว Touchpad เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญนะครับ อย่างตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยมีระยะกดที่ หนึ่งจุดห้าห้า มิลลิเมตร ถือว่ากดได้ดีแล้วก็นิ่มนวลและที่สำคัญก็คือว่าเงียบ มันจะคงกดแบบแป๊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 บเหมือนกับโน้ตบุ๊กทั่วไปไม่ได้ มันต้องมีเรื่องของระบบกลไกที่เน้นเงียบเป็นหลัก เพราะว่าเราใช้งานในองค์กร ลองคิดภาพดูนะครับ อยู่ในห้องทำงานห้องประชุม แป๊ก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 แต๊ะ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 อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัว Touchpad เองเนี่ยมีเรื่องของ Gorilla Glass มาปิดอีกชั้นด้วย ทำให้ในการใช้งานลื่นไหลแม่นยำนะครับ แล้วก็ไม่เป็นรอยขีดข่วนง่ายๆ แล้วก็ตัวเครื่องเองผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งฝาหลัง แล้วก็ palm rest ทั้งหมดเนี่ยเป็นแมกนีเซียมอลลอย แข็งด้วย บางด้วย ยืดหยุ่นสูงด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นในกลุ่มของแมกนีเซียมเนี่ยบนพวกโน้ตบุ๊กสาย commercial เป็นหลัก จะเห็นได้น้อยมากในกลุ่มของที่เป็น เรียกว่าพวก คอน sumer พวก Swift สาม ถึงตัวเนี้ยอยู่กับผม Swift ห้า อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเป็นอลูมิเนียมอลลอยอยู่ ซึ่งมันดีไหมมันก็ดี แต่ว่าถ้าเทียบแล้วมันก็จะมีน้ำหนักที่มีมวลที่มากกว่านะครับ มีเรื่องของระบบความปลอดและความแข็งแรงทนทานดิ ระดับ military grade นะครับ แปดหนึ่งศูนย์ เอช ทนต่อการตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อน ความชื้น ถือว่าแน่นอนเพื่อตอบโจทย์การใช้งานแบบ outdoor แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะทนขนาดตกจากบันไดหรือเปล่าตามภาพนะครับ อันนี้แซวเล่นก็เป็น artwork กันเนาะ ก็ถือว่า แน่นอนตรงนี้ก็เป็นความต่างเหมือนกันที่ โน้ตบุ๊ก Commercial ที่ต้องมี เพราะว่ามันคือโน้ตบุ๊กราคา สี่หมื่น ผมว่ามันราคาเหมาะสมนะ แต่ไอ้ข้อมูลข้างในเนี่ย ถ้ามันหายหรือว่าเสียหายไปเนี่ย ข้อมูลแบบองค์กรนะครับ บางกรณีบางครั้งเนี่ยบอกเลยว่ามันแพงระดับเป็นแสนเป็นล้าน เออ ฉะนั้นแล้วความปลอดภัยแบบ military grade เนี่ยเป็นอะไรที่ควรจะมีอยู่แล้ว เป็นพื้นฐานด้วยซ้ำ ผมว่ามันเป็นจุดตัดเลยแหละสำหรับโน้ตบุ๊กสายทำงานแบบทั่วๆไปหรือว่าแบบธุรกิจ เออ มีพอร์ต ไอ โอ นะครับ ที่มีการยึดเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานข้างในเนี่ย มันก็จะมีเพจโลหะนะครับ อีกชั้นหนึ่งยึดไว้ทั้งหมดเลย มีเรื่องของตัวคีย์บอร์ดกันน้ำหกด้วย ไม่ใช่กันน้ำหกว่า พอน้ำหกปุ๊บ แล้วน้ำมันจะลอยกระเด็นออกไปไม่ใช่หมายว่าหกแล้วเนี่ยมันจะไม่เสียหายนะครับ แต่ก็เป็นน้ำเปล่านะ แล้วก็มีปริมาตรประมาณหนึ่งไม่ใช่หกเป็นลิตร แล้วก็เวลาหกใส่เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของตัวช่องระบายน้ำ แต่มันก็ต้องเป็นแบบในองศาที่วางบนโต๊ะนะครับ อ่า ก็มีเงื่อนไขอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะเอาไปจุ่มน้ำแล้วมันจะพังนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยก็รองรับเป็นตัว Wi-Fi หก อี แบบเสา สองคูณสอง ก็เรียกว่าการเชื่อมต่อแบบไร้สายเนี่ยต้องดีที่สุดเลย มีเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถ้าเป็นผมเข้าใจว่าแล้วกันในตอนนี้ ถ้าเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type C สอง ช่องนะครับ แล้วก็มีตัวอ่าน Smart Card มี Micro เอส ดี Card แต่ถ้าเป็นฝั่ง Intel ก็จะเป็น Thunderbolt สี่ เป็น สอง พอร์ตนะครับ แต่ว่าทั้งตัว Sizing สิบสี่ หรือว่า สิบหก เนี่ยก็จะมีเครื่องอ่าน Smart Card ของเขา จริงๆ Smart Card เนี่ยน่าจะก็จริงๆมันเรียบง่ายแหละนะครับ ก็คือพวกเคยเห็นอ่ะไปอันนี้ไหมไปสำนักงานเขตอะไรเงี้ย ก็คือเป็นบัตรประชาชนของเรานะครับ นั่นแหละก็คือรูปแบบเดียวกัน แต่ว่าเขาจะใช้งานในองค์กรเฉยๆ หรือว่าถ้าแบบพวกหน่วยงานรัฐบาลละกันที่ต้องใช้ในส่วนของตัวสมาร์ทการ์ดมาเสียบ อย่างเช่น การให้วัคซีน การทำบัตรประชาชนอะไรเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับพวกสมาร์ทการ์ดที่เป็นบัตรประชาชนของเรานะครับ จริงๆใช้ Acer TravelMate P สี่ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้เลย แต่ต้องมีการเซตค่าจากแอดมินก่อนนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบเลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างแล้วกัน Acer เองเนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขาให้ความสำคัญเรื่องของ วัสดุรีไซเคิลจากการเลือกใช้นะครับวัสดุเนี่ยนำมาผลิตโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ๆทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเนี่ยมีเรื่องของเรียกว่าช่วยลดโลกร้อนนะครับ climate change นะครับ ผ่านมาตรฐานต่างๆว่าใช้เรียกว่าวัสดุนู่นนี่นั่นในการทำในการรีไซเคิลรวมไปถึงเรื่องของตัวบรรจุภัณฑ์ด้วย packaging เองเนี่ยเขาเคลมเลยว่ารีไซเคิลแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ก็มันเป็นกระดาษพวกกระดาษลูกฟูกนะครับ แต่ก็ถือว่าใส่ใจดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้พูดกันตรงๆอะเนาะคราวนี้ดูมาดูสเปคกันเต็มๆดีกว่านะครับ ที่เป็นสเปคที่ขายจริงในไทยเลยนะ นี่คือหน้าเว็บไซต์ Official ของเขานะครับ store acer dot com slash th เออก็ได้ Windows สิบเอ็ด Pro Windows สิบเอ็ด Pro เนี่ยราคาสูงกว่า Windows สิบเอ็ด Home หลายพันบาทนะครับ แต่เขาก็ให้มาเลย หน้าจอก็เป็น ไอ พี เอส นะครับ Full เอช ดี Plus หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล Ratio สิบหกต่อ สิบ สเปค Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ พี มี P Core E Core ช่วยกันทำงานนะครับ มี เอ ไอ มี Intel Thread Director ทำงานแบบ Multitasking ได้ดี แรม สิบหก กิก นะครับ เป็นแบบ On Board เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ประกัน สาม ปี On Site Service หรือว่าจะส่งศูนย์เคลมก็ได้ ราคา สี่หมื่นเก้าร้อย บาท ผมว่าราคาดีนะ ราคาดี แต่ผมแอบตกใจตรงนี้นิดนึง Pre-order available in เก้าสิบ วัน มันถึง สาม เดือนเลยเหรอ ผมว่าอาจจะนานไปหน่อย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะสั่งซื้อจริงๆเนี่ยมันนานขนาด สาม เดือนไหมครับ ผมว่ามันก็ก็นานนะ ก็นานยังไง ผมว่าถ้าสนใจจริงๆเนี่ยลองสอบถามไปทาง Acer ดูจะโทรศัพท์จะแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ส่วนสเปคอื่นๆแบบละเอียดละเอียดแล้วกันนะครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ยที่เราควรจะรู้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บการเชื่อมต่อ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะถ้าเป็นพอร์ตเชื่อมต่อแล้วกัน เอช ดี เอ็ม ไอ มีนะครับ ยู เอส บี มี ผมเข้าใจว่า Display Port ของเขาเนี่ยว่าเป็นตัว Type C นะครับ มี ยู เอส บี A สองช่อง แล้วก็มี LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า ด้วยนะ เห็นบางเห็นเบาแบบนี้ก็ยังมีพอร์ต พอร์ตแรกให้อยู่ ซึ่งจำเป็นนะสำหรับคนที่ใช้งานเรื่องขององค์กร เพราะบางทีต้องต้องความปลอดภัยบางอย่าง จะต้องเชื่อมต่อแบบมีสาย คราวนี้มาดูอีกสเปคหนึ่งนะครับ เป็นตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen หกพัน Ryzen ห้า Pro หกหก ห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู เบอร์พิเศษด้วยนะ นะครับ เพราะว่าเป็นตัว Ryzen Pro ทำงานแบบ หก Core สิบสอง Thread เออ มีเรื่องของระบบความปลอดภัยพิเศษที่เหนือกว่า ในส่วนของตัวที่เป็น โน้ตบุ๊ก สายปกติ มีการ์ดจอ on chip เป็น Radeon หกหกศูนย์ เอ็ม ตัวใหม่นะครับ ซึ่งผม คิดว่าก็น่าจะแรงลื่นเลยแหละ ดีกว่าตัวก่อนหน้านั้นเยอะนะครับ แรม สิบหก กิก เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอช ดี หนึ่ง ที เหมือนกัน ประกันเหมือนกัน Windows สิบเอ็ด Pro เหมือนกัน ก็ราคา สูงกว่า หนึ่งพัน บาท ผมก็เข้าใจว่าจะเป็นเรื่องของตัวหน่วยความจำแรมแหละ เพราะว่า แรม ดี ดี อาร์ ห้า จะราคาสูงกว่า แรม ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ เพื่อนๆเองก็สามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยว่าจะซื้อ Intel หรือว่า เอ เอ็ม ดี เพราะว่าอย่างอื่นมันก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ปิดท้ายผมพามาดูวิดีโอดีกว่า ว่ามันมีฟีเจอร์หรือว่าอะไรที่มันโดดเด่นบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว TravelMate P สี่ ก็จะมีทั้งตัวแล็ปท็อปปกติ และตัว Spin Spin หมายความว่าจะเป็นตัว two in one แต่เขาก็ทำเป็นวิดีโอตัวเดียวกันเลยนะครับ Ultra Life แล้วก็ Durability ด้วยนะครับ Durability หมายถึงว่าทนทานนะครับ เบาด้วย ทนทานด้วย หน้าตาคงคล้ายกันแหละ แต่ว่าอาจจะมีน้ำหนักที่มากกว่าสำหรับตัว two in one แล้วก็บานพับจะเป็นแบบสองแกน แต่ดีไซน์โดยรวมน่าจะใกล้เคียงกันหมด แน่นอนต่อ ยู เอส บี เส้นเดียวน่าจะได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว ตัว two in one นะครับ ตัว Spin เนี่ยจะรองรับการใส่ซิมได้มั้งนะครับ อนาคตเดี๋ยวผมนำมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ลำโพงสี่ตัว นี่ตัวสปินนะครับ มีปากกาในตัว อ่า ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เพื่อนๆมีความเห็นอะไรยังไงเนี่ยเกี่ยวกับตัว Acer TravelMate P สี่ รุ่นใหม่นะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเคยใช้ Acer TravelMate ก็บอกกันได้เหมือนกัน อนาคตถ้าผมมีโอกาสก็อยากจะขอทาง Acer มารีวิวเหมือนกัน ส่วนมากบอกว่า Acer TravelMate เนี่ยไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะครับ ตอนอยู่บ้านเก่านูสเปคเนี่ยก็เหมือนจะ ปีละตัวเองมั้ง ก็ถือว่าน้อยสำหรับผมนะ ถือว่าได้รีวิวตัว TravelMate น้อย เหมือนจะได้พวกรีวิวพวก โอกาสรีวิวแล้วกันนะครับ พวก ThinkBook ThinkPad ExpertBook EliteBook ProBook เอ่อ Summit อะไรมันบ่อยกว่าอีกเออนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว Dell Latitude ก็ก็น้อยนะ น่าทำมารีวิวเหมือนกัน โอเค วันนี้คืนนี้ก็ขอจบไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอเจอกันใหม่ทุกๆสี่ทุ่มนะครับ กับรายการ Notebook ทุกวัน ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะครับ ใครแอบดูอยู่ไม่ได้กด sub ฝากกด sub นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบโน้ตบุ๊กหรือว่าสนใจในตลาดโน้ตบุ๊กเราก็คือเพื่อนกันนะครับ สามารถมาแชร์ข้อมูลกันได้เลย ไว้พบเจอใหม่วันพรุ่งนี้เวลาสี่ทุ่ม สวัสดีครับ